สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้เราจะพาชมกิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสังคม ในนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้จังหวัดสตูล ขับเคลื่อนการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในนิคมสร้างตนเอง ดำเนินการร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดสตูล สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูล ในการพัฒนาทักษะอาชีพสู่ความยั่งยืน แก่สมาชิกนิคมสร้างตนเอง หลักสูตรการแปรรูปข้าวโพดและฟักทอง โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นสมาชิกนิคมสร้างตนเองในเขตพื้นที่นิคมจำนวน 50 คน แบ่งเป็น 2 รุ่น รุ่นละ 25 คน ดำเนินงานแปรรูปข้าวโพดและฟักทอง จากแปลงเพาะปลูกพืชระยะสั้นปลอดสารพิษนิคมสตูล เป็นผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวโพด ข้าวเกรียบข้าวโพดผสมฟักทอง เค้กฟักทอง และขนมถ้วยฟูฟักทอง โดยข้าวโพดนั้นเป็นธัญพืชรสหวาน ช่วยบำรุงสายตา และช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอักเสบ ฟักทองเป็นพืชที่มีไขมันน้อย อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน ที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง โดยในการแปรรูปนั้น เราจะมีการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อาหาร มาประยุกต์ใช้ในการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ ควบคุมความสะอาดของผลิตภัณฑ์ ให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวโพด นำข้าวโพดมาต้ม ปั่น แล้วกรอง นำส่วนผสมที่ได้มาตุ๋น เติมเกลือ คำนวณหาความหวานที่ต้องการ โดยใช้เครื่องรีแฟรกโตมิเตอร์และสูตรคำนวณ จากนั้นทำการพาสเจอร์ไรซ์ หล่อเย็นในขวดที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ผลิตภัณฑ์ที่ได้สามารถเก็บรักษาได้ 1 เดือนในอุณหภูมิแช่เย็น ข้าวเกรียบข้าวโพดผสมฟักทอง นึ่งข้าวโพดและฟักทอง ปั่นผสมกับแป้งและเครื่องปรุง ปั้น แล้วนำไปนึ่งจนสุก หั่นเป็นแผ่นบางแล้วตากจนแห้งสนิท ทอดให้ฟูกรอบ จากนั้นบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ สามารถเก็บรักษาได้ 1 ปี ผลิตภัณฑ์เค้กฟักทองและขนมถ้วยฟูฟักทอง นำฟักทองที่นึ่งแล้วมาปั่น ตีส่วนผสมของเค้ก เทใส่พิมพ์และอบ ส่วนขนมถ้วยฟูจะเป็นการนำไปนึ่งในน้ำเดือดให้เกิดการพองฟู พักให้เย็นแล้วใส่บรรจุภัณฑ์ สามารถเก็บรักษาได้ 1 สัปดาห์ในอุณหภูมิแช่เย็น กิจกรรมการบรรยายให้ความรู้เรื่องการตลาดและการตลาดออนไลน์ จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูล วิเคราะห์ช่องทางการจัดจำหน่าย และการจดทะเบียนร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์แก่สมาชิกนิคม เพื่อให้สามารถนำผลิตภัณฑ์ออกจัดจำหน่ายผ่านช่องทางที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมโครงการในครั้งนี้ สามารถแปรรูปข้าวโพดและฟักทอง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติอร่อย เก็บรักษาได้นาน ได้รับความรู้ในการประกอบอาชีพ เสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับสมาชิกนิคมสร้างตนเอง มีศักยภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป โดยมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ 2,000 ถึง 2,500 บาทต่อครัวเรือน
ในนามตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางนิคม สร้างตนเองจังหวัดสตูลนะคะ ที่ได้สร้างโครงการดีๆ มาให้กับกลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ ที่จะได้มีอาชีพเสริม แล้วก็มีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัวนะคะ ก็โครงการนี้วันนี้นะคะเป็นโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ซึ่งเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วที่เราเคยผ่านการอบรมในการปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วก็ฟักทอง และทีนี้พอมีผลผลิตแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมาแปรรูป เป็นสินค้าออกสู่ตลาดหรือว่าภายในครอบครัวได้นะคะ ซึ่งทำให้สินค้าของเรามีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณนิคมมากๆเลยค่ะ